YouTube Script เจ เค Car Review ภาษาไทย เจ็ดร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ เจ เค Car Review วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาระดับตำนานที่ถูกใช้งานมานานและยังคงมีการพัฒนาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ Aero แอล สามสิบเก้า Albatros รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งอัปเกรดมาจากแพลตฟอร์มปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนคงรู้จักเครื่องบินรุ่นนี้ในฐานะเครื่องฝึกนักบินขับไล่ แต่ความจริงแล้วมันยังถูกใช้งานในบทบาทเครื่องบินโจมตีเบาและภารกิจสนับสนุนทางอากาศอีกด้วย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก แอล สามสิบเก้า Albatros ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวลำเครื่องทรงเพรียวบางออกแบบให้บินได้คล่องตัวและประหยัดพลังงาน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้นโดยใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา เพิ่มความทนทานและช่วยยืดอายุการใช้งาน ปีกถูกออกแบบใหม่ให้มีประสิทธิภาพการยกสูงขึ้นเพื่อรองรับทั้งภารกิจฝึกและโจมตีเบา ระบบหางแนวตั้งและแนวนอนยังคงดีไซน์คลาสสิก แต่มีการปรับแต่งให้เสถียรมากขึ้นเมื่อทำการบินด้วยความเร็วสูงหรือในสภาวะอากาศที่ปั่นป่วน ส่วนหัวเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ขนาดเล็กที่ทันสมัยขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะใกล้ถึงกลางได้อย่างแม่นยำ ท่อไอพ่นด้านหลังออกแบบใหม่ให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นพร้อมลดรอยตรวจจับความร้อน ทำให้เหมาะกับภารกิจฝึกและการปฏิบัติการจริง ภายในห้องนักบินของ แอล สามสิบเก้า รุ่นใหม่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรุ่นเก่า เดิมทีเครื่องบินนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการฝึก แต่ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับให้เป็นดิจิทัลคอกพิทเต็มรูปแบบ นักบินจะได้ใช้จอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน สาม จอที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบินฝึกพื้นฐานการบินยุทธวิธีหรือการใช้อาวุธแผงควบคุมทั้งหมดถูกปรับให้ใช้งานง่าย และเป็นมิตรต่อผู้ฝึกหัดบิน ระบบ Head-Up Display ก็ถูกติดตั้งเข้ามาเพื่อให้ข้อมูลที่สำคัญฉายตรงสู่สายตาของนักบิน ทำให้ไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการบิน เบาะนักบินทั้งสองที่นั่งเป็นแบบ tandem seat วางเรียงกันหน้าหลังติดตั้งระบบดีดตัวออกอัตโนมัติรุ่นใหม่ที่มีความปลอดภัยสูง ภายในยังมีระบบจำลองภารกิจเสมือนจริงที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ฝึก ทำให้นักบินสามารถฝึกทั้งภาคพื้นและภาคอากาศได้ต่อเนื่อง ด้านสมรรถนะ แอล สามสิบเก้า Albatros รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับประมาณ สี่พัน ปอนด์สามารถทำความเร็วสูงสุดใกล้แมท ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณ แปดร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร และรัศมีปฏิบัติการประมาณ หนึ่ง พันห้าร้อย กิโลเมตร จุดเด่นของมันคือความคล่องตัวใช้รันเวย์สั้นในการขึ้นลงได้ และยังประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่หลัก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนกลใต้ลำตัวแม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่หลัก แต่มันก็สามารถทำหน้าที่โจมตีเป้าหมายภาคพื้นและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินได้ดีเยี่ยม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศยังคงใช้งาน แอล สามสิบเก้า จนถึงทุกวันนี้ เมื่อพูดถึงราคา